ครับสวัสดีพี่น้องชาวรถไถทุกท่านนะครับอยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับโรงงานผลิตคราดติดรถไถวันนี้ก็วันที่ 17 พฤษภาคม 2567 นะครับก็มาอัปเดตการจัดส่งสินค้านะครับตัวคราดติดผานพวนนะครับทั้งหมดนะครับมีเจ้าของนะครับมีลูกค้าทั้งหมดแล้วนะครับก็ผมจะทยอยจัดส่งให้เพราะว่ารถขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนภาคอีสานหรือขนส่งของไปรษณีย์ไทยนะครับผมจะจัดส่งได้แค่วันละไม่เกิน 6-7 ท่านนะครับก็ผมจะทยอยจัดส่งให้นะครับที่เหลือนะครับใครที่สั่งซื้อมาแล้วผมจะทยอยจัดส่งให้แล้วก็โทรแจ้งนะครับปลายทางนะครับว่า ผมส่งสินค้าไปแล้ว 4-5 วันจะถึงปลายทางนะครับสำหรับขนส่งของไปรษณีย์ไทยนะครับในส่วนของขนส่งของ ภาคอีสานส่งวันนี้สินค้าถึงปลายทางพรุ่งนี้นะครับจะติดวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์จะเป็นวันหยุดของ ขนส่งนะครับขนส่งภาคอีสานเขาจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าส่งไปที่จังหวัดไหนบ้างมีลูกค้าไปรษณีย์ไทย2ท่านแล้วก็3ตัวเป็นโซนฝั่งภาคอีสานนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคุณ บรรัตน์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งไป ตัวแรกนะครับเป็น L40 18 แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับวรารัตน์นะครับผมอ่านผิดยังไงขออภัยนะครับเพราะว่าตัวนี้คุณลูกค้าสั่งไปตัวแรกเป็น L40 นะครับไปถึงนะครับลูกค้าติดตั้งอะไรเรียบร้อยนะครับกำลังจะใช้งาน นะครับคุณลุงมาเห็นนะครับลุงบ้านใกล้ๆนะครับมาเห็นอยากจะได้นะครับก็โทรมาสั่งเป็นตัวที่2นะครับใช้งานเพียงครั้งเดียวนะครับลูกค้านะครับเห็นการใช้งานนะครับส่วนมากที่ลูกค้าที่งานผมเยอะนะครับก็จะเป็นลูกค้าเก่านะครับที่สั่งซื้อไปแล้ว หมู่บ้านเดียวกันก็มาสั่งเพิ่มครับมันก็เลยทำให้งานเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับใครที่จะสั่งซื้อหรือจะสั่งผลิตสินค้าก็โทรมาสอบถามผมก่อนได้นะครับตัวนี้ก็ไปที่ตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็น L3608 L36 L40 L34 ใส่ด้วยกันได้ใบผาน 22 นิ้ว ตัวนี้ส่งเก็บปลายทางนะครับถ้าเป็นภาคเหนือภาคอื่นนะครับนอกจากโซนภาคอีสานราคาอยู่ 8,000 บาทเก็บปลายทางนะครับถ้าเป็นภาคอีสาน ราคาอยู่ 7,500 บาทนะครับก็เป็น L34 L36 L40 ภาคอีสาน 7,500 บาทภาคอื่นยกเว้นภาคอีสานราคา 8,000 บาทจะบวกเพิ่มมาตัวละ 500 บาทนะครับสำหรับ L50 เหมือนกันนะครับ L50 โซนภาคอีสาน 8,000 บาทนะครับภาคอื่นนะครับ 8,500 บาทนะครับบวกมา 500 บาทจะเป็นค่าจัดส่งของขนส่งไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับคุณสมชายนะครับอยู่ที่ตำบลบางข่อยอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ตัวนี้เป็นยันมา39แรงนะครับตัวสีของยันมาผมผลิตให้ไม่ทันลูกค้ารีบใช้งานนะครับก็จัดเป็นตัวสีส้มไปนะครับลูกค้าไม่เกี่ยงเรื่องสีก็สามารถที่จะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยตัวนี้ก็40แรง50แรงก็มีสต็อกพร้อมส่งนะครับสำหรับวันที่17พฤษภานะครับ40แรง50แรงมีพร้อมส่งหลังจากนี้ผมไม่แน่ใจนะครับหลังจากวันที่17พฤษภาไปว่าจะเหลือกี่ตัวก็โทรมาสอบถามได้นะครับตัวนี้ส่งไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับขนส่งไปรษณีย์ไทยมี2ท่านนะครับตัวนี้ก็ ยันมา39แรงก็รวมส่งอยู่ 8,000 บาทนะครับถ้าเป็นภาคอีสานก็อยู่ 7,500 บาทนะครับผม ก็3ท่านนะครับอีก3ท่านก็จะเป็นโซนภาคอีสานทั้งหมดนะครับตัวนี้คุณ กิติพรนะครับคุณกิติพรอยู่ที่ บ้านดง นะครับอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นตัวนี้เป็นคาดติดผาน L4708 นะครับ4750นะครับ45นะครับ L45 L47 L50 ใบผาน22 นิ้วใส่ด้วยกันได้นะครับผมนะ พร้อมส่ง ภาคอีสานนะครับรุ่นนี้ L47 8,000 บาทนะครับ ผมจะแจ้งราคาด้วยบางท่าน เห็นบอกเห็นคอมเมนต์มาในคลิปผมว่า เอ้ช่างเห็นรีวิวตลอดเลยแต่ไม่เคยแจ้งราคาเลยนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยผมโทรมาถามว่าราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แต่ทักมาถามราคาเท่าไหร่แต่ไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งรุ่นรถนะครับผมก็ บางครั้งแต่ละรุ่นมันราคาไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าเราก็คำนวณตามใบผานขาก็ความยาวตามใบผานความยาวของคาดก็ตามตัวรถ40แรง50แรง MU Ford ความยาวไม่เท่ากันขนาดไม่เท่ากันสักรุ่นนะครับเพราะว่าผมจะยึดติดก็เป็นรุ่นใครรุ่นมัน นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเป็นคุณชัยพรนะครับตัวนี้อยู่ที่ตำบลยางคำอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นก็เป็น L5018 นะครับตัวนี้ก็ไปถึงก็ติดตั้งขันน็อตล็อกใช้งานได้เลยหว่านข้าวได้เลยนะครับไถหว่านข้าวก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นคุณสนัน นะครับก็อยู่ที่ตำบลบ่อแก้วอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับตัวนี้ก็ L50 เหมือนกันนะครับ L50 ก็ถ้าส่งภาคอีสาน L50 อยู่ 8,000 บาทนะครับถ้าส่งภาคอื่นยกเว้นภาคอีสานก็บวกตัวละ500 บาทนะครับรุ่น MU49 M6240 ส่งภาคอีสาน 8,500 บาทส่งภาคอื่นนะครับบวกตัวละ500 บาทก็จะเป็น 9,000 บาทนะครับ รุ่น Ford ใบผาน 26 นิ้วส่งภาคอีสานอยู่ราคา 9,000 บาทภาคอื่นบวกเพิ่มตัวละ500 บาทเป็น 9,500 บาทนะครับแล้วก็ที่เหลือผมจะทยอยขึ้นงานให้วันนี้ก็จะขึ้นอีก4ตัวนะครับ4ตัวนะครับก็เป็นคาดติดผานนะครับแล้วก็3ท่านนี้ก็คือมีลูกค้าแล้วเป็นตัวนี้เป็น นิวฮอลแลนด์นะครับเป็นนิวฮอลแลนด์ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เป็น50แรง50แรง L50 นะครับลูกค้าจะเข้ามารับที่โรงงานนะครับโรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับตัวนี้ก็มาซ่อมขานะครับนี่ ครับถอยชนนะครับถอยชนดูด้านบนเนี่ย นี่ครับถอยชนต้นไม้นะครับนี่ ขานี่เสียรูปเลยนะครับก็มีงานซ่อมด้วยนะครับใครที่สนใจอยากจะได้ก็หรือจะเป็นงานซ่อม พวกที่เป็นพวกขาเสียศูนย์ชนต้นไม้ชน คันนานะครับก็การใช้งานก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าตัวรถนะครับโครงผานกับตัวคาดมันจะอยู่คนละแนวอยู่คนละแบบนะครับเวลาใช้งานคนที่เคยใช้งานคาดนะครับเขาก็จะชินนะครับก็จะคุ้นเคยดีแต่ถ้าใครไปติดใหม่นะครับ การระมัดระวังนะครับก็ต้องระมัดระวังอย่างที่สุดเพราะว่าถ้าขามันชนนะครับมันจะบิดเสียรูปนะครับผมไม่ได้รับประกันนะครับว่าถอยชนต้นไม้แล้วไม่บิดไม่งอไม่หักถอยชนคันนาแล้วไม่บิดไม่งอไม่หักนะครับผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าคาดรุ่นไหนถอยชนแล้วไม่หักนะครับรุ่นของผม งอครับงอบิดเบี้ยวเสียรูปแน่นอนนะครับถ้าถอยชนนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเอ็ม ส.เจริญการช่างโรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามขอบคุณครับ